รู้หรือไม่ครับว่า DSM 7.0 เนี่ยสามารถ Export Permission เนี่ยของแต่ละโฟลเดอร์ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้แล้วนะครับ จะมีวิธีการยังไงไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่างเทคนิคบริษัท Beenas ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง BeeTips ครับผม EP ที่ 1 ฮะ BeeTips คืออะไร ก็คือวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้งานต่างๆของ NAS ครับ รวมถึงทิปส์ดีๆต่างๆ ที่ได้ค้นพบเจอมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน รวมถึงผู้ที่สนใจ NAS หรือใช้งาน NAS อยู่แล้วเนี่ย อาจจะได้ความรู้จากตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นไปครับผม episode แรกเนี่ยผมจะมาพูดถึงการ Export ตัว permission ฮะให้ออกมาเป็นไฟล์ Excel ครับ อย่างสมมติอยากจะดูว่าเอ้ยโฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์นี้เนี่ยมีใครใช้งานสิทธิ์อะไรบ้าง รวมถึงแบบมันอธิบายละเอียดมากเลยนะครับว่าเอ้ยคนนี้ลบได้ คนนี้แก้ไข คนนี้ลบไม่ได้นะอะไรเงี้ยครับ ซึ่งออกมาเป็นไฟล์ Excel ให้ท่านได้ชมได้ดูกันเลยครับส่วนวิธีการจะทำยังไงเนี่ย เราจะไปดูกันเลยครับเริ่มต้นเนี่ย DSM เนี่ยต้องเป็นเวอร์ชัน7 นะครับ ถึงจะทำวิธีการนี้ได้ เราจะไปที่ Control Panel นะครับผม เราจะมาเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Share Folder ครับ ทีนี้เนี่ยตัว Share Folder เนี่ย เราจะมากดที่ปุ่ม Action ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Export Permission Report ครับ พอเรากดหัวข้อนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะมีช่องคำว่า Save to ครับ Save to เนี่ยก็คือเราจะเซฟไว้ที่ไหนก็ได้ อย่างสมมุติผมจะเซฟไว้ที่วิดีโอครับปึ๊บ ส่วน select folder to export permission ครับ ก็คือเราจะเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการว่ามีสิทธิ์อะไรบ้างที่อยู่ในโฟลเดอร์แต่ละโฟลเดอร์ครับ สมมติผมจะเลือกเป็น photo ละกันครับ surveillance NVR อะไรอย่างงี้ครับ ผมก็จะเลือกไป จากนั้นพอเราเลือกโฟลเดอร์อะไรต่างๆนะครับ เรากด export ออกมาครับ ปึ้งปึ๊บ พอ success แล้วนะในการ export ก็จะมีนี่ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เข้าไปครับ ตัวนี้ครับมันก็จะดึงไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์ลงมาครับ เป็นไฟล์ Excel เปิดได้เลยปึ๊บเป็นไฟล์ Excel ปุ๊บมันก็จะบอกเลยครับว่าเอ้ย user เนี้ยเป็นใครเป็นมีการกำหนดสิทธิ์ใด ๆ บ้าง มี full control มี read write ครับ มันก็จะบอกเลยว่าเป็น user ไหน เป็นกลุ่มไหนอะไรอย่างนี้ครับ Excel ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BeeNAS Official ครับ รวมถึงแฟนเพจด้วยนะครับ beenas.net ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ